สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่องหงฟ้าออฟฟิเชียลว,วันนี้วันพระนะคะมาสวดมนต์ด้วยกันนะคะพี่น้องเอวเมสูตังเอกังสามยังพระควาภารานสิยังวิหาราติอิสิปตตเนมิกาาเยตรารโคพระควาปันจาวัคีเยิพคูอามันเตสิทเวเม เิกขเวอันตาปะพัชเชนันะเสวิตาพายโยชายังกาเมสุกามสุขาลิกานุโยโคหีโนคัมโมโกทุชนิโกอนาริโยอนาทันหิโตโยจายังอตาคิลามทานุโยโคทุโคอนาริโยอนาทันหิโตเอเตเตเพิกขเวอุโพอันเต อนุปัฏมัมมัชมาปฏิปทาตถาคตนะอภิสัมพุทธาจักขุการนิยาณกรณีอุปสมายาพิญญาญาสัมพุทธายะนิพพานายะสังวัตติกตมาจะสาภิกขเวมัชมัมาปฏิปทาตถาคตนะอภิสัมพุทธาจักขุการนิยาณกรณีอุปสมายาพิญญาญาสัมพุทธายะนิพพานายะสังวัตติ อายเมวะอริโยอาทางขิโกมาโคเสยญาติทางสัมมาทิสัมมาสังกัปปสัมมาวจจะสัมมากรรมันโตสัมมาอาชีโวสัมมาวายโมสัมมาสติสัมมาสมาทิอยังโขสาภิกเวมาชิมาปฏิปทาตถาคตนะอภิสัมพุทธาจักขุกรณียานการีอุปสมายาพิญญายา สัมโพธายะนิพานายะสังวัตติอี่ทังโคปนาภิขเวทุขังอริยศัสจังชาติปิทุกขาชราปิทุขามารณามปิทุขังโสกปริเทวทุกขโทมานาสุปายาสาปิทุขาอปิเยหิสัมปโยโคทุโคปิเยหิ วิปโยโคทุโคยามผีชังนลปาติตรรมผีทุขังสังกิเตนะปันจุปาทานาคันธาทุขาอีทางโคปะนาิีขเวทุกขสมุทโยอริยาศาจังยายัาตนาโปโนโภวิการันทิราคาาคตาตาราตารตารพินันทินีเสยยะทีทางกามตาตนาปวตนาวิปว,วตนาอีทางโคปะนาิีขเว ทูกข<โ>ันนิโรโทาอริยสัจจังโยตัสาเยวัตนายาสสวิราคันิโรทจาโคปตินิสโคมุติอาาลโยอิทังโคปนาภกขเวทูกขังธ์ถูกขนิโรธขคามินิปฏิปทาอริยสัจจังอายเมวาอริโยอาทังขิโกมะโคสียะทีทังสัมมาทิติสัมมาสังัปูสัมมาวาจาสัมมากรมมันโตสัมมาอาชิวสัมมาวายโม สัมมาสติสัมมาสมาธิกิทางถูกขังอริยสัจจันติเมพิกเวปูเพอนันุสุเตสุธามีสุจักขุมอุตปาทิยานังอุตปาทิปัญญาอุตปาทิวิชชาอุตปาทิอาโลโกอุตปาทิตังโคปณนิทางถูกขังอริยสัจจังปรินญยันติเมพิกเวปูเพอนันุสุเตสุธามีสุจักขุมอุตปาทิยานังอุตปาทิปัญญาอุตปาทิวิชชาอุตปาทิอาโลโกอุตปาทิตังโค

ปัญหาทุกขสมุทัยวารียาสัจจังพหาตาพันธิเมฟิกเวผูเีอนันุสุเติสุธมิจจักขุมุตปาทิยานังอุตปาทิปัญญาตปาทิวิชาตปาทิอาโลกโกตปาทิตังโหปัญหาทุกขสมุทัยวารียาสัจจังพหีนันติเมฟิกเวผูเีอนันุสุเติสุธมิจจักขุมุตปาทิยานังอุตปาทิปัญญาตปาทิวิชาตปาทิอาโลกโกตปาทิ เตังทกขนิโรธาทอริยสัจจันติเมอพิเวปุภพอนันุสุตสุธมมสจักุูุตปฏิยานังอุตปฏิปัญญาตปฏิวิชาุตปฏิอาลูกตปฏิปนิทังทกขสมุทัยยอริยาสัจจังปหนันติเมพิเวปุภพอนันุสุตสุธมมสจักุู้ตปฏิยานังอุตปทิปัญญาตปฏิวิชาุตปฏิอาลูกตปฏิ ทางทุกขนิโรธอริยสัจจันติเมีภิกขเวปุพเผอนันุสุติสุธมิจจกคุมุตปาทิยานังอุตปาทิปัญญาตปาทิวิชฌาตปาทิอาลุโกตปาทิตังโขอปณิทังทุกขนิโรธอริยสัจจังสัชิกาตพันธิเมพภิกขเวปูพเผอนันุสุติสุธมิจจกคุมุตปาทิยานังอุตปาทิปัญญาตปาทิวิชาตปาทิอาลุโกตปาทิตังโข ปทนิโรทสัจังสจิตันทมพวปพุติาเกขปานัทุปิปัญญาุปติวชาอาโลกุปัิัทันรธคกามินีปฏิปทาอริยสัจจังิเมพิกเวปูพอานุสุติสุธาเมสุจักภมทปาติยานังทุปาทิปัญญาอุปาทิวิชาทุปาติอาโลโกทุปาติตังโคปัทงทุกันิโรธคามินีปฏิปทาอรียสัจจังภาพต ตาพันติเมพิกเขเวปูเพอนันุสติสุธมิจักขุมุตปาทิยานังตปาทิปัญญาตปาทิวิชาตปาทิอาโลโกตปาทิตังโคปนิทังทุขนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจังภาวิตันติเมพิกเขเวปูเพอนอนุสติสุธมิจักขุมุตปาทิยานังตปาทิปัญญาตปาทิวิชาตปาทิอาโลโก อุตปาทิยาวกีวันเะมีภิกขวเวมสุจตุสุริยสัจเจสุเอวันที่ปริวตังทวาททศการังยถาภูตังยานัทสนังนสุวิสุทังอโหสิอัาหังภิกขเวสถทวเกโลเกสมารเกสพรามเกสสามนาพรามณียาปชายาสถทวมนุสยญาุตรังสัมมาสัมพูทิงอภิสัมพุโธปัจัญญัสิง ยาโูจะโคเมผิกัเวเมสุจัตุสุริยสัจเจสุเอวันที่ปริวัตตังทว่าทาการังยถาปูตังยานทัศนังนสุพิสุทังอหุสิอัถาหังผิกัเวสัธิวะเกโลเกสมารเกสพรัมเกสัสมาณะพระมณียะปชายะสัเทวมนุสัยานุตรังสัมาสัมพุทิงอภิสัมพุทโภจัญญาสิง ยานันจาปัญาเมธะสนังอุตปาทิอากุปเมวิมุติยะมันติมาชาตินติธานิปุนาภวุติยธรรมโุจภควาอัตมหนาปัญจวัคคียาภิกขุภควาตุปาสิตังอภินันทุงอิมัสมิงจัปนาเวยาการันตสมิงปัญญามานีอายาสมะโตโคนทัญญยศวิรชังวีตมลังธรรมจักขุงอุตปาทิยังกินจิสมุทยาธรรมมังสาพันตังนิโรธาธรรมมันติปวัตติเตจะภควาตาธรรมจักเกภูมาเทวาสัทธมนุสาเวสุงเฮตัมภควาตา ขาราณสิยังอิสิปัตานีมิคทายยอนุตัรังธรรมจักังปวัตติังอาปติวัติยังสมาณีนาวาพรหมณีนาวาเทเวนาวามารีนาวาพรหมูนาวาเกนะจิวาลูกัสมินตีภูมานังเทวานังสัาทังสุตวาจาตุมาราชิกาเทวาสาธัตมนุสาเวสุง จตุมาราชิกานางเทวานางสาธังสุตวาตาวติงสาเทวาสาธัมนุสาเวสูงตาวติงสานางเทวานางสาธังสุตวายามาเทวาสาธัมนุสาเวสูงยามานางเทวานางสาธังสุตวาตุสิตาเทวสาธัมนุสาเีสูงตุสิตานางเทวานางสาธังสุตวานิมมานรติเทวาสาธรมนุสาเีสูง นิมมานะรตีนางเทวานางสาทังสุตวะปารณิมิตวสวัตตีเทวาสาธัมนุสาาวีสูงปารณิมิตวสวัตตีนางเทวานางสาทังสุตวะพระมกายิกาเทวาสาธัมนุสสาวีสูงเหตัมภะควาตาภาราณสิยังอิสิปัตเนมิตทายีอนุตารังธรรมจักกังปวัตติตัง อปติวัติยังสามเนนวาพระมเนนวาทีเวนวามาเรนวาพระมูนาวาเกนจิวาโลกัสมินตีอิติหเตนัคเนนเตนมูหเตนัยาวาพระมลูกาสาะทูอาภูคาชิอายันจัตสาสหสศีลกัธาตุสังกัมปิสัมปะกัมปิสัมปวิธิอปามาโนจะโอลาโรโอภาโสโลกีปาตุระหูเสติกัมเมวเทวัน วานังเทวานุภาวังหาตะโคุวาอุทานางอุทานีสีอัญญาสีวัตภูโกนทันโยัญญาสีวัตภูโกนทันโยตีตีทางอายัสมาตุโกนทันยัสะอัญญาโกนทันโยต่เววานามังอาหูสีตีสาธุสาธุ วนี้สมบุญที่สวดมนต์ทำวัดเช้านี้ส่งผลไปให้ทุกคนทั่วโลกด้วยนะขอให้ได้บุญด้วยกันนะคะสาธุขอจบเพียงแค่นี้นะคะถ้าชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์กดแชร์กดซับสไครต์กดติดตามให้ด้วยเด้อจะได้มีกำลังใจทําคลิปต่อไปคะ่ะ